สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าครับ ก็มื้อนี้บ่พาพี่น้องไปหาอยากหากินดอกพาพี่น้องไปเอาบุญกฐินครับ อยู่ในวัดบ้านใหญ่พุ่นล่ะครับเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน มื้อนี้ มื้ออื่นเป็นมื้อลงมื้อนี้เป็นมื้อโฮมนะมื้ออื่นเป็นมื้อมื้อแห่ไหม มื้อนี้มีเป็นมื้อลงมื้ออื่นเป็นมื้อแห่ ก็สิพา เข้าไปในวัดพุ่นล่ะ ไปในวัด ไปเจอกันที่วัดครับพี่น้องไป ฮอดวัดแล้วครับพี่น้อง นี่กองกฐิน กองกฐินบ้านสร้างมิ่ง เจ้ามาถ่ายรูปกับกับโบสถ์ เบิ่ง บรรยากาศรอบๆวัดครับ ช่วงนี้มันมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ครับก็เลยได้พากเอา ย่านติดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ มีผู้เฒ่า มากหลายตาครับผู้เฒ่าผู้หนุ่มก็มาซอยการซอยงาน มาเฮ็ดข้าวต้มขนมมาห่อซอยกันครับ มาร่วมกลุ่มกัน ซอยการซอยงานในวัดในว่าจังซี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮา
สวยไหมคะ
อ่าสวยไหมคะยายว่า ใส่ ใส่ถั่วเหลือง ใส่ถั่วเหลือง อันนี้เป็นขนมบ่ไอ้หยัง
ยังเขากลางคืนบ่
ครับ เขาก็ขึ้นช่วง ก็เลยมีโอกาส ได้มา เฮ็ดบุญนำ
นี่ไงยับมา
อันนี้เขาขนมบ่ใช่ ขนมหมกนี่มันเฮ็ดขนมหมกตัวนี้ เอาน้องหันข้าวต้มอันนี้ขนมหมกกัน ใส่ถั่วเหลืองคือกัน แป้ง ซอยกันครับผู้เฒ่าบ้านเฮาที่ละ นี่แผนกแผนกเฮ็ดตองก็มีเด้ แผนกเฮ็ดตอง อันนี้เฮ็ดตองโดยเฉพาะ ยาย อันนี้แผนกเฮ็ดตองโดยเฉพาะอันนี้โอ้นี่ก็เป็นขนมคือกัน แล้วก็ต้มข้าวต้มตัวนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มผัด
โอ้ใช่บ่ยอนี่กำลังห่อข้าวต้มจ้า กำลังห่อ
นี่ นี่แต่ผู้เฮ็ดงามๆ
ก็จะเป็นเราเป็นค่ะ
เออแต่ผู้เฮ็ดงาม
สุดยอดเรา
ไม้ไว้ยังล่ะ ไม้ไม้ไว้
ไม้ไว้
นี่ครับพ่อผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่กำลังกินข้าวครับ เพิ่นก็ มาซอยงานแต่เช้านะครับหิวข้าว เลยกินข้าวเช้าครับข้าวขาหมู เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ มีความ สามารถครับ เป็นคนผู้นำที่ดีอีกผู้หนึ่งครับความเป็นคนมีความรู้ความสามารถ พาพี่พาน้องเฮ็ดบุญจังซี่แหละครับเรื่อยๆ นี่ครับเฮาก็ มาบูชาเอาผ้านี่ครับ ผ้า ผ้าไตร บูชาแล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธา นี่ครับเพิ่นสิเขียนชื่อใส่แนวนี้บานเฮาก็เอาไป ไปไว้กองกฐิน พอมื้ออื่นเขาไม่แห่ ไม่แห่เฮาก็มาถือแล้วก็แห่รอบวัดสามรอบ นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดไว้แนวนี้
ในเพลง
เขียนรายชื่อไว้
เออพ่อแล้วแล้วผู้ลงรับไปกับพ่อ
ผู้ใดมา อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธาเด้ครับผู้สองร้อย สามร้อยแล้วแต่สี่ร้อย ห้าร้อยก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ศรัทธาบ่ได้บ่ได้บังคับต้อง ต้องเท่านั้นเท่านี้นะ อันนี้คือบุญบุญคือบุญครับ แล้วแต่ศรัทธา อยู่เทิง เทิงศาลาสิมีปลาเขาเอิ้นว่าปลาหยังก็ปลา ปลาหิมพานต์ คือพี่น้องเขาเอา บักไม้บักไหลมา เป็นบักฮวงบัก บักโฮด กล้วย กระเทียม ไอ้หัวหอมบักข้าวกล้วยแล้วก็สะไอ้ ไม้กวาดหลายๆอย่างครับพี่น้องเพิ่นสิเอามาร่วมกันแล้วก็มาแขวนไว้แนวนี้ กระตาก็มีเด้ นี่แหละครับกฐินกองกฐินเฮาก็ ก็มีผู้ซอยมีผู้ใหญ่บ้านก็มาร่วม มาเฮ็ด มัดซอยกันนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่หมู่หกกันครับ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านหมู่สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
สอนในมื้อเช้านี่
ของบัดสมิงครับบัดสมิงนี่สิมีอยู่ หาหมู่สามเฮ้อหาหมู่ หาหมู่นี่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หมู่หกครับ แต่ว่านี่ผู้ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดเด้นี่ผู้นี้
ครับ
นี่เพิ่นเพิ่น เพิ่นเป็นว่าที่นะเพราะว่าผู้อยู่ข้างล่างเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าเพิ่นสิใกล้สิเกษียณแล้ว ผู้นี้เพิ่นสิเลยเป็นว่าที่นะ อ่าที่นายกไปว่าที่ ผู้ใหญ่บ้าน นายกบอกโตน นายกตน
บ่ได้ได้กินเหล้าในวัดบาปกินนอกวัด
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ส่วนที่ พี่น้องเราไปบูชาผ้ามื้อวังวังที่ผมพาลงไปเบิ่ง ก็เอาสิเอาขึ้นมาไว้หม้องนี้ครับเอามารวมกันไว้นี่ มื้ออื่น เราก็มาเอาของไผของมันที่มีชื่อนี่แหละครับที่มีรายชื่อเขียนไว้ ก็เอาไปแห่รอบวัด แล้วค่อยมารวมกันทำพิธีครับ ส่วนกับข้าวเที่ยงเราก็ จัดมาให้พี่ให้น้อง พ่อแม่พี่น้องเราที่มาช่วยงานช่วยการ ลูกหลาน บุฟเฟ่ต์ครับมีข้าวปุ้น แล้วก็ต้มปลา แล้วก็ข้าว นี่เลยครับข้าวปุ้น ต้มปลาข้าวมันไก่ครับข้าวขาหมู พี่ให้น้อง ผู้ใดสะดวกกินอยู่นี่ก็กิน ผู้ใดสิเอาไปกินอยู่บ้านก็ได้ครับ ใส่กล่องไป ทางข้าวต้มขนมเราก็ เหลือเฮ็ดจากทำบุญ ปันพี่ปันน้องไปกินครับนี่แหละครับคือความสามัคคีของหมู่บ้านเรา ก็ หลังจาก เราก็ทำหน้าที่พวกไปแขวนเอ่อไม้บักไหลอยู่บักป่าบักม่วงหิมพานต์ป่าหิมพานต์ ก็ไปกินข้าวเที่ยงกันครับนี่นั่งร่วมกัน กินแล้วก็คุยกันครับ มื้ออื่น มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกว่าการแห่มันเป็นแนวใดม่วนส่ำใด แห่กฐินสามัคคีครับบ่มีเจ้าภาพดอกร่วมกันเป็นเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ก็มาซอยกันจังซี่ล่ะครับมื้ออื่นจั่งเจอกันครับว่า สิม่วนส่ำใดการแห่กระทงกฐินครับ ก็ มาฮอดมื้อแห่แล้วครับพี่น้อง ฮอดมื้อ ลงมื้อแห่แล้วนี่ผู้คนกำลังมากมายครับ มีรถมีรถแห่นำครับ
อ่าจัด
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่
จัด นั่งรับครับจัด ทีมอ้าวหัวหน้าทีมอยู่สาย แม่ใหญ่บัว โอ้ยคนซ่อนสะหันกะงามพอแห้งเหรอ
บรรยากาศครับ
อ้าวเพิ่นว่าขอเวลาสิบนาทีครับ ก่อนที่สิบนาทีก็ให้ให้เฮาไป จัดขบวนที่หลัง หัวหน้ามากกับสูงกลับโหลด
นางรำบ่นี่
เออมันสิยากอะไร
นางรำสวยๆ
อ๋อ ตามสำหรับสถานที่ ไม่ ลูกหลานคือเป็นปืนปืนเหมือนปัดป่า
เขาจงไว้ให้บ่น้อ เขียนชื่อไว้อยู่เดะล่ะ ได้แล้วบ่
โอ้ผมได้แล้วครับอ้ายเหลือเหลือบัลลังก์ชัยสอน
หาเบิ่ง ไหนนางวลีอยู่ตรงไหน
บ่ยาก
อ้าว คือบ่มีวลีเนาะบัดนี้
ของพ่อใหญ่สมชัยตัวนี้ เอิด <laughs>
จัดขบวนแถวให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ประมาณสักกี่โมงละเก้าโมงหรือยังประมาณนี้แหละ นะครับขอให้นางรำนะครับ ตั้งแถว ทำความเคารพประธานด้วย เรียนเชิญ หัวหน้าทีมนางฟ้อนนะครับคุณป้าอ้ว เป็นหัวหน้าทีมนะครับหกสิบห้าปียังสวย จะทำให้ดู ถ้าพี่น้องมาร่วมงานในบุญกฐินวันนี้อยากจะสนุกด้วยก็ทำได้นะครับสุขภาพดีหาเสียไม่ได้
เสขออนุญาตนะคะนางรำนางรำฟังคุณครูนะคะเอ่อ นางฟ้องไปตรงไหนยืนตรงนั้นเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ตอนนี้เริ่มแห่แล้วครับพี่น้อง ผู้ไม่กวาดนี่น้ำหนาก่อนครับ ถือกวาดกวาดออกทำความสะอาดก่อนแล้วก็ ต่อมาก็เป็นผู้ถือธงครับต่อมาเป็นผู้ถือธง แล้วก็เป็นนางรำแล้วก็เป็นพวก ชาวบ้านเฮาครับ นำคนมา ครับไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง อันนี้ผู้ใหญ่บ้านว่าที่ผู้ใหญ่บ้านครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านผมครับบ้านน้อยดอนสวรรค์ ผู้ใหญ่บ้านผมมักม่วนครับ นำหนาหมู่เลยครับผู้ใหญ่บ้าน หลังจากธง ผู้ถือธงแล้วก็ถือผ้าครับถือผ้าน้ำกลต่อมาครับบ้านก็เป็นนางรำครับ เป็นนางรำ สวยงามมากครับ สวยงามมาก ชุดสีชมพูสวยงามครับมีแต่พี่น้องบ้านเฮาแหละครับนี่ มีแต่บ้านเฮาล้วนๆเลยครับ สวยงามครับสวยงาม สุดต่อมากก็เป็น ฝ่ายหมอหมอโหรี่ครับนักฟ้อนครับบ้านเนี่ยเอาเบิ่งพี่น้องเลย อันนี้อันนี้พี่น้องกันนี่ครับทั้งนานี่ตระกูลเดียวกันเลยนี่นี่เอื้อยกับน้องครับนี่ เอ้ยม่วนครับครับ ออกสเตจเล่นจันเล่นจันเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปไปเอ้ยไปมวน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  เป็นชาวบ้านเฮาครับชาวบ้านเฮานำกฎมา มาถึง ทางเมาบุญบ่ หลานสาว เดี๋ยวเป็นยาก เป็นแล้วครับผ่านไปรอบที่หนึ่งแล้ว ต้องสามรอบครับ สามรอบ สามรอบโบสถ์ของวัดไอ้กับศาลาเนี่ยครับ พี่น้องเขามวนเป็นทนายเลย
แบบสวยงามพี่น้องครับแบบสวย
ผู้ผู้ใหญ่บ้านครับแม่ผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าคนละหมู่เด้อพี่น้อง <laughs> คนละหมู่ อันหนึ่งหมู่สิบอันหนึ่งหมู่หก เป็นรอบที่สองครับ ตอนนี้แดดกำลังจ้า นางรำกับเหงื่อย่อยเหงื่อยังครับ ผมไปยังครับ บุญบุญครับบุญ ตอนนี้ครบสามรอบแล้วครับ ครบสามรอบวัดแล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นมา ขึ้นมาให้ มาร่วมกันใหม่ครับเพื่อถวายพร้อมกันครับ ตอนนี้ก็ยังทยอยขึ้นทยอยขึ้นมาครับ แต่ว่านางรำเขายังยังรำอยู่ ส่วนพี่น้องเขาก็ พักผ่อนแล้วก็ ไปกินโรงทานครับโรงทานก็มีครับโรงทานมี หลังจากเขาแห่กันมาแล้วก็
มาทางพี่โยมทางพี่
ขึ้นมาถึงศาลาใหญ่ครับ
ครับ
ตอนนี้
ได้ครับผม
ท่านนายกกำลัง
โอ้เป็นจังไรพี่น้อง อ่อน <laughs> อาขึ้นมาทั้งๆนะครับพัดลมเราเตรียมพร้อมทุกอย่าง อาส่งข่าวหานางรำก่อนเด้อ นางรำแม่ใหญ่อ้ว ผู้ช่วยสมยศ เคลียร์กันไปทั้งลานท่าราก่อนเด้อ เพราะ เจ้าภาพโรงทานคือร้านท่าราคำเรื่อง บ่ได้บ่ได้ไปนั่งรับคนบอดโยมเออเพิ่นสิให้ก่อน
เบิ่งบรรยากาศ
ครับที่เหลือต้องเสร็จเราถวายเสร็จ
ชื่นมื่นมีความสุขครับ
นะครับ จังไห้ปล่อย
ได้มา เฮ็ดบุญแต่ละคนก็หน้าตาแจ่มใสนี่นะครับ
อาเชิญเชิญพี่น้องครับ ลูกหลานน้องโต
กุศลเฮ็ด บุญกฐิน
สุขุทุกคน
ขอพี่น้องอ่าเตรียมตัวกราบพระพร้อมกันก่อนครับ กราบ
กำลังสิทำพิธีถวาย กองกฐินครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้พระคุณเจ้ากำลังสิการกฐินครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หลังจากถวาย กล่าวคำถวายแล้วครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระเพิ่นก็พระสงฆ์เพิ่นก็ การกฐินครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของญาติโยมชาวบ้านตั้งมิ่ง พร้อมด้วยคณะทายกทายิกา ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกัน
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่หลวงตาวิญญศักดิ์ลักขิตธรรมโม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
หลังจาก กล่าวคำถวายแล้วครับ พระคุณเจ้ากรานกฐินแล้วก็ถวาย
พี่น้องครับสำหรับคำกล่าว
ผ้าไตรครับจีวรครับ กำลัง
ครับสำหรับคำกล่าวนะครับถวายกฐินนะครับ
ทยอยกันเข้ามา ก
สิ่งโลก จังสันนะครับพี่น้องเฮา
ครับ
อาใจเย็นๆเด้อไม่ต้องใจร้อนนะครับในการที่จะไปถวายผ้ากฐิน นะครับ นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนเด้อ อ่าบ่ต้องรีบร้อนพี่น้องครับ เอ่อ หากแล้วเสร็จจะพึ่งลงไปเด้คุณลงพ้นถวายแล้วว่าแล้วเราบอกยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ ต้องรับพรสะกอน
เอื้อยเอื้อยลุงน้อยครับเนี่ย
เอออย่าเพิ่งเอาลงไป
เอื้อย เอื้อยใหญ่ผมครับ
ใกล้องค์ใดก็ถวายได้เด้อก็เป็นอย่างนะครับถวายได้ ได้ทุก
เอื้อยผู้ใหญ่ครับ
รูปนะครับถวายได้ทุกรูปมวยไม่นี่เลยครับตามสะดวกเนาะจังสั้นนะครับอ่าเมื่อนี้อ่าพี่น้องเฮาได้รับเสียงรับพรแล้วก่อนจะกลับนะครับลงไปเป็นแถวเพื่อที่จะรับนะครับโรงทาน อ่าโรงทานนะครับพี่นี่เพิ่นเห็นแต่งไข่ตัวให้พี่น้องเออผู้ลงคนเมื่อผมมีแนวกินไปที่จะไปบูชา
เป็นอ่าเสร็จพิธีครับพี่น้อง
นะครับเชิญทั้ง
เสร็จพิธีแล้ว
อ่าพระครูเด้ออ่าเชิญทั้งพระครู
กฐินปีนี้ก็
อ่าส่วนนั้นก็แล้วแต่
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ บ้านเฮาก็
ผู้บ่มีบ่ให้ก็ได้
กำลังเอา
กลับไป
ไอ้ปลาหิมพานต์ไหม กำลัง
ครับครับ
กำลังจัดการครับ
อ่าสำหรับปลาหิมพานต์เด้อผู้ใด
ไว้ใกล้
อยากได้อยากจองกับเบิ่งกับคณะกรรมการทางหลังให้เคลียร์ตรงนั้น
บูชาเอานะครับคนละสิบละเศร้าแล้วแต่สิ แล้วแต่สิสิสิบูชานะครับ เพิ่นบอกไว้พี่น้องเฮาล่ะ แพ้แล้วบ่
เอาพันมันเอาเอาเม็ด
โอ้เป็นเป็นการสร้างเนาะครับ
เออเอาเม็ดมันเง่า
ก็ เรียบร้อยครับก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ